สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
มากินข้าวได้จ้ามานี่
ข้าวด้วยจ้า
คันบ่พอกินมันบ่ได้เหลือนะมันบ่กินว่ามันข้าว
ใช่
เยี่ยมากเยี่ยมากแล้วโปรเจกต์ตนโตพี่น้องเอ้ยจะรับเป็นอย่าง
ข้าวเลย
เดี๋ยวสินวด
หวัดดีจ้าโอ้ยอย่าหนวดเถอะ
เดี๋ยวสินวดหายายนวดน้ำมันพาดมันบนนวดแห้ง นอนนั่นรีดเส้นนะ
เหนือเด้อค่ะ
อัน มาเด้อจะพี่น้องพี่พี่น้องเออ
แดดเด้อเลย
ข้าวด้วยจ้า
ตำบะฮุงถาดใหญ่ๆนะจ้าพักห่อ
อืมเกลือโหด
ตำเองบ่ได้ซื้อมาคนหา
ตามเองจ้าพิซซ่าคนบอกให้ซื้อจ้า
พี่ว่าที่สร้างไม่ของพี่เนี่ยมันแอนดรอยมันสร้างในที่ที่ถาถามโบ
สั่งอะไร
ไม่อย่างเสียงนะที่มัน iOS คือ iPhone มันบอก
อ๋อ iOS คือ iPhone ใช่
ลูกป้า
Android คือ Android
Android มันคือเดี๋ยวพี่จะให้เบิ้ง
ได้คือป่ะ
ระบบปฏิบัติการ Android ระบบปฏิบัติการ
เออมีว่า
พี่เออพี่ว่าจะถา
iOS มันไม่เหมือนกัน
ต้มเนี่ยกินต้มอยู่ปะเนี่ย
ถามเธอ
อืม
มาหาใครคะคนสวย
แม่น้ำกระปุนก็มีนะ
ระบบปฏิบัติการ Android ก็คือใช้กับตระกูลที่เป็น อันนี้นะ
มาแล้วจ้าพี่กูสุขัน
อยู่ไปกินข้าว
ลูกก็สักพักจากแหละฮัทดอกพี่มินให้หมดแล้วใช่ไหมลูก
กินเยอะอะไรล่ะหิว
ไม่เอาพอแล้ว เยายหมายว่ามันเหงา
เอาไม่แกะน้ำจิ้ม
มื้อนี้เมื่อวานอยู่บ้านน้องอยู่
เกลือ
พี่พี่จะขึ้นเลย
บ้านนะ
แกะ น้ำกระปุนกันเลยอะ
เอา
ถ้าแม่นอันปิ้งใหม่ๆแห่งสิคักเนาะอัน
ที่
เออ
นี้คือเจ้า
ว่าพืชมาดิห่อปลาเค็งไอ้ฉันจะไม่ต่อปันห่อเขาซา
เออ
แต่ร้อยแม่ขอยห่อปลาเค็งไปพี่น้องปันห่อเขาซาจ้ะ
ครับเออ
เอาแล้วอะ
เจ้าโตไหม
อ่ะมัน
สี่
อืมว่าเจ้าก็แพ้เพื่อสองตัว
หลาสบายอ่านสื่อมาบ่ฉันคือ
อืม
อ้าวมันก็หูภาษาในปากเนี่ย
มันแทกเนี่ยเปลี่ยนบอลยูมันไต่ขึ้นในเมื่อสูงเท่าไหร่ก็ไต่ได้
ไข่มัน ที่ได้ไข่สองตุ่ม
ไข่ชุดโต
เออแต่ก็ได้กินไข่อะ
ไข่ชุดโต
โตจะเอาเนื้อเนื้อ
ถ้าเป็นสี่ตุ่ม
อืม
ถ้าคนหลายแล้วจ้ะ
ฮะ
ไม่บอกกับไปหลาย
เพราะว่าเพิ่นจะกินน้ำ
อืม
แม่ก็กินสองโต
ตีนค่ะ ตีนทำไม
ก็แบ่งกันมินิกับซองโบกับซอง
บะ
อืม
มือซองเนอะ
ที่ได้สี่ตุ่ม
มันบ่พอกินมันบ่เหลือก็ยังว่ามันบ่ขมว่ามันข้าว
อืม
กินไม่ได้ลูกเผ็ดเผ็ด
มันคือข้างกิน
เอาไหมลูกปลาน่ะ
อืม
ตั้งแต่ตีมือว่านี่หลาบเลยมิน
เอาให้รู้ไหม
เอาไหมปลา
ให้มันหลาบรู้สึกว่าลูกอ่ะอืม
คุณจักความขึ้น เมื่อกี้ให้มินี่สอนก็สอนได้แล้วล่ะ
อย่า
รอให้เลย
บ่กล้าตีน้อยให้เป็นคนน้อยตีมือว่าหนึ่งยังเด็กน้ำตาแม่ก็หายน้ำเลยโอยเอา
<laughs>
ป้าหายน้ำป้าลูกอัดวิดีโอไว้มันจะน้ำตาลอยหน่วยน้ำป้า
เมื่อมันแทบไม่ได้ยาย
เออมันปิ้งก็จะ น้ำมือเศร้าเลยเนาะ
เนี่ย
ปิ้งแต่แม่หนึ่งเขาแล้ว
พัดลมเป่าหนาป้าจะหันไปทางผมถ้าน้องเคยนะเคยความมากมากจากพัดลมพี่น้อง
เดี๋ยวได้เราพี่ทัศน์หันดูกะบัวได้
ทำเรียกเธอ
บอกฉันได้
พัดผม พัดผมกัน
ลูกเพื่อนนะ
เขาเป็นอย่างมันอยู่น้ำแน่
แหมมันกินดอกมันอยากข่าวผ้าข่าวอะนะ
ไม่เชื่อ อายุบัตรทุนต้มอยู่มาเนี่ยยาย
อืมเหรอ
ซุปอีบะป่าป่า
เออ
ถูก
หาสิบนาที
เหรอ
ซื้อมาสองถุงถุงนึงไว้แต่อินเพื่อเรากินตอนแรงถุงน้อยของมืออื่น
ผม
นี่เหรอ
โต้นะ
ลาดลาดอะไรนะ ลาดประจำ
หันข่างเขาจะพี่น้องมันหลายคนจากกลุ่มโฮมกับ
แม่สาไอ้หยาไปเกี่ยวไปเกี่ยวมันสวยมากเลย
เลย
อืมเราไปอย่างเราไปเกี่ยวหน่อย ถามหาเกี่ยวกัน ไปเสียนะ เจ้าแม่เห็นนี่ มันไปทางไหน นี่แหละค่ะ
ล่อให้ลาย
นี่เขาบอกว่า
ล่อให้ลายอยู่ต้ม
เก็บตู้ได้ไหมเนี่ย
อันก็ยังไม่ได้มามา ก็จะเปิดประตู
อืม
ลำโพง
เอาแล้วก็ให้หมาหมากันถือฟ้อยแล้วเนาะ
เอาก็ห้ามันก็มันมามามันก็พูดเรื่องหรอก
ไล่บอกคูณหนีได้บอกคูณไปงานเพิ่นเดียวแต่อีกวัน
แต่พากันเก็บเสือหมามันก็บอกแม่นคน
ไปแล้วเราพอได้ยินอยู่
มันกำลังขาดมาเที่ยแม่ก็ขาดเลย
เอาอีกไหมลูกข้าว
ตอมเอา
แล้วงงคือโม่คือเป็นมัน
ก็
เป็นบ่เลย
เอาข้าวเหนียวไหมล่ะ
ประแดกใหม่แล้วแสบแต่หมอ
ประเดี๋ยวไม่ประเดี๋ยว
อืม
เรานัวของเราของเรา
ญี่ปุ่นมีแต่ประแดกใหม่ประแดกนางฟ้า
เรียกกุหลาบมั้งเลย
ฮะ มันบดสับขับต้มไปแล้วมันบดนั่น
ตานซ่าจะเพลงไงนะโมกับแม่
ซอสมึงเลยลูก
อ๋อ ก็ยังไม่ได้ลูก
เดี๋ยวใช่โทรไปยัง ได้ยิน
ยอมแบบ
ท่านได้โทร
บ่ฮู้บ่
อืม สบายโทรไปถามที่ว่าแม่บอกถ้าเกิดคุณสีดำ ก็ผู้ใหญ่มันบอกได้ผู้ใหญ่ข่อยนะ
หลังบาท บาทกระดูกให้มันทีหลังมันเป็นบาท
ผู้ใหญ่บะ
อะไรเออร้านนั่นแหละ เพราะคนหลายหลาย
อืมแบบสะอาดมันทำ
ตอนนี้เพียง
ใช่
แบบ
ก็สิบบาทอะไรแล้วนะ
ล้างเราให้ล้าง
สะอาดสะอาด
ลูกเรามาขายซอยปะมี
บ้านเลย
ร้าน
ทางหน้าที่เลี้ยวนะยายเลี้ยวทางเงินเท่าเนี่ย
ทหารแหละ ยิงว่าพ่อมู่กันก็พอหญิงนะ
ทหารเกษียณ
อืม
มันใส่ดีได้อีกจากทั้งกว่าทั้งนี้
แต่ว่าถึงนะฮอนะฮอล่าประทานคือว่า
หอเราหอเรา
อิ่มหรือเปล่าลูก เรียบได้ไหมแม่
อืมเรื่องคารถนั่น
อืมเดมาทำโดน
มันเลยไปหางถามมันเป็นหมังแถวมันก็นอนมันอยากลูก
เอาถ้านั่งเลยไม่ให้ปวดกับเดมันนั่งยังไง
อืม
นางเดเลยยาย
มันอยากปวดผมนั่งแล้วมันไม่อยากลุกได้
อืม
ก็นอนนวดคือมือน่ะบะไพ่บะ เงินปีแล้วนวด
มันน้องหนูกินยา
รอก่อนรอก่อน
โยนเลย
นอนเรียนมึงสิ
โยก้าง
รอไปรอ
ไม่ตีเหมือนเมื่อวานไหมนะ เฮ้ย
นี่แม่ นั่งเลยแล้วลูกลูกมาเอาน้องอ่ะ
มันบริสนทำแนวกิน
เดี๋ยวเลย
ไปก่อนไปก่อน
เฮ้ย
กินเลยบ่
เอา
ให้มันหูจัก
อุ๊บอุ๊บเอาเรื่องอะไรยัง
บ่เฮ็ดมาหันมันย่านเหรอ
นี่เลย
เอานอนพ่อแล้วเรียน
มันหูจักเหรอ
เออเจ๊มันนี่นะ มันนี่
ก็ขวดน้ำน่ารัก
ผมนั่งประจำ
ยายพาไปพี่น้องไปเล่นน้ำ
อืม
แต่มุ้งขาดจ้ะ
เอาพุ่งกินลูก
เพิ่นต้องสอนมันบอกมันบ่ฟังเพิ่น
เอาเพิ่ง
โลเด้ นั่งลงกินแล้วไงฮัทดอกสี่อันแล้ว
เอาเข้าคอกไปมึงเอาไปเข้าคอก
เขาพ่อ น้ำลายถึงเนื้อแล้วเขา
อย่าเข้าบ้านนะถ้าพูดไม่รู้เรื่องนั่งลง
อืม
ไม่กินเอาเข้าบ้านนะ
ดูปากมัน
นั่งลง อ้าวขอบคุณ
ร่างบ่อยากเขาคือนางคือบน
เมื่อยแบบ
บ่เมื่อย
เจ็บ
พิงอ่ะพิงจ้ะ
บ่เก็บมันหนักคัด ลูกก็ยากไปก็ยาก
พัดไม่ใส่ แม่หลัง มองเอวนี่บ่ยาย
บ่มันอืมมันก็ปวด
ไปหาหมอ มันนวดมันเจ็บเป็นบอกแม่
แอลสะโพกอะไรกัน
มันระบุ
เราไปอ้ายพี่แอนฟื้นหรือเปล่า
กูจะมีสติอยู่
โอ้ผิวบ่สะ
ที่หลัง ไอ้เจ็บที่หลัง
ยาย
ฮะ
โอ้ผิวแบบ
โอ้ผิวบอก
อ๋อห่อเหรอ
ต้องไข้ติดแล้วมันแห้ง
เออลองอบเบิ่งโอ้กับโอ้เพิ่งเนาะค่ะ
เอาไปปั่นส้นมาเขาเอาพ่อโมให้บ่ซัก ไปเอาบ่
ไปได้อยู่ก็เสมออื่น
ทุ่งห่อนเอาบ่ยาย เอออ่ะ
ไปที่มันดีกว่าบ่
ฮะ
บางคนละมันหมด
ทุ่งห่อนบ่
เห็นแม่โมก็ยังเข้าคน
ทุ่งห่อนอ่ะบ่
พี่โบพี่ทัดว่าค่ะ
อะไร
เขาให้ไปเฮ็ดที่ไหนนะคะอยู่เส้นทางเหรอ
เรื่องสั้นแหละงานไปคือบ่ล่ะ
ย่างไปนั่นโรงแรมบ่ได้ไกลเนาะ
จะโทษหาเอา
ย่างไปได้โรงแรม
ถามเมื่อกี้นะยาย มองเขานอนค่ะ
อืม ซ้ำนี่ซ้ำมัน
อืมว่าพวกคอยบ่ย่างอยู่แล้วล่ะ
มันจอดแล้วย่านนะมันรถหลายอ้าวมันสะดวกแม่เธออย่างอื่นมันอันตรายหรอกเป็นอย่างมากเนี่ย
เออ เออเข้าใจอยู่ เราบ่ได้เราบ่ได้ขับเด้อพวกฉันมันชินแล้วไงอุดรอ่ะ
อืม
เอา จอดไปดีที่สุดแต่ว่า
ดีแหละคิดคือเรา
เธอกับเขารถบแข็งมันเป็นอย่างมากยาก
แม่นความเรา เอาอื่นมันก็บอกการให้เส้นทันอ่ะก็ เพราะมันราคาถูกแล้วมันสะอาดปลอดภัย
แม่ว่าซ้ำนี่ซ้ำมัน สะพานเนาะ
เป็นพ่อหาที่ยังแบบ
อืมหลายอยู่
แกจองให้แล้ว
หาที่
อืม
อืม หาเขาเห็น
เข้าเหลียวได้ ไปแถว อะไร ไปแถวบาบาฝรั่ง
ถ้าว่าหม่องที่เราเคยไปถามเนาะพี่ทัศน์
อืมโรงแรมในซอยนั่นแหละ
อืมเราก็เคยย่าง
ที่หม่องจอดรถทั้งขา
แล้วเป็นพากันว่าเนี่ยจะส่วนกันใหญ่แล้วแบบนี้ ย่างไปว่าแต่ตั้งแต่อยู่ดีไปเออย่างอยู่ดีเออพวกเขาก็อยู่ดีนะ
อยู่ดีไกด์
บริ ตรงนั้นก็บริไกลฮะอันโรงแรมนะแต่ว่าน้ำบ่จะมันอยู่แถวไหน
อยู่ดีก็ไม่ได้ไกลยายเฮายางแต่รถมันหลายเลยนะเพื่อจะข้ามถนนได้
อืม
น้ำมันบ่ดีประปาบ่ดี
อ๋อหูละพี่ทัดพักแถวเส้นบขสแม่นบ่ทัด
ซอยนั่นแหละ
ยายปวดขา
ไม่ได้ปวด คัดแอว
ไปแถวบาร์ฝรั่งด้านหนวดได้หลาย
เออนึกนึกออกแล้วมาแล้วล่ะ
ถ้าเป็นอัน ไม่ไม่นี่แห้งแซ่บบ่ไปกินเมื่อวานนี่
เออ
มันยังตึงอยู่
เนี่ยมันหดแล้ว
อืม
มดนะปิ้งแต่เมื่อวานเพราะว่าอยากมันมันหิวข้าวอ่ะ
มันดอกก็ถึงไม่ไม่เล่นแบบลูก
หมดเลย
หมดนะตัวส่วน
เพราะแม่ไม่กินของนอกนะบอก
เอาขนมน้ำมันน่าจะหาก่อนลูก แล้วขนมกับพี่มินไปเปิดห้องเปิดห้องเลยลูกห้อง
ไปห้อง
เนื้อมันขึ้นได้ปลาทู
ห้อง ในกระมังน่ะของน้องน่ะ
เห็ดชูชีกิน
กระมังอ่ะลูก
ชูชี
แต่ว่าเมื่อวานเราได้ตัวหนึ่งเอาทำมาตัวหนึ่ง
เนื้อขึ้นได้ปลาทู
อันนี้เหรอ
เออ
มันเอาไปปล่อย
ปล่อยขึ้น
ก็ถ้าถึงพักอยู่บ่เนี่ย
เธอเธอ
ปล่อยขึ้นมาขึ้นมาใหม่
บ้านนี้น่ะเหรอ
หาก่อน โยนมันแล้วลูก ป้าทูหรอกป้าทูคู่มือป้าเป็นคนสะอาด
เออมัดผมมันคือคือไงน่ารัก
เออ ปล่อยผมคือเด็กกันเลยบ่มักป้าบ่มักปล่อย
เนาะ อืม แบบนี้ครับ
จะปล่อยเลย
อย่าปล่อยนะลูก
ปล่อยเลยบ่เบานำ
มัดแบบนี้สวย
เวลาไปโรงเรียนมันมาอยู่มันมาเสมอไปโรงเรียนนะ
มันยังเห็นงานสะดวก
เวลามันมันอยากปล่อยมันเจ็บไงมันเจ็บนะ
ปล่อยได้แบบปล่อยเหรอ
เออปล่อยเลย
บ่เบานำ
ก็ให้หนูปล่อยสิ
เออเออเออ
มันโหมันล่างหัวเลยค่ะ
มันเจ็บหัวผมสั้นอยู่บ่ได้เฮ็ดบ่ได้ยาว
อืม
เออเออเออปล่อยเลย
แต่คอเขาสั้นอย่างเดียว
ว้าวเมนโอ
เสียงฮะ
ป้ายูทูบอยู่
ร้านก๋วยเตี๋ยวเสียงพี่น้องเออ
บ่ค่ายูทูบ
ว่าเราจะมันกินหลายเอามันกินขนมมันบอก
ก็ห้าก็ห้าปี
อืมเคยเห็นว่า เอามันปวดแล้วนะ ปวดอ้อ
โอ้ยแขนแล้วยาวอยู่ปวดกันฮะ
ป่า
เขากินที่มันค่ะ
น่าจะเอาไป
เขากินผักละ
เราเราไปเติมไปซ่อมรถบายา
กินก็ไม่ได้ สำรองเกี่ยวเกี่ยวไป
เชื่อแล้วว่า
อย่าไปจะไปเกี่ยวหยังแต่อินให้มันกินเนี่ย
หน้าเต็มนึง
เออ ฉันว่าพี่โบเนี่ยใส่แล้วปิด
ไปเฮ็ดทุกข์ให้เจ้าหลาย
แล้วปิดหัวไว้อย่างคนหัวคนอื่นเขามากินว่าสิวะ
เออ
หน้าเต็ม
เลยงูมันเราไปได้ของเออ เราไม่กินขนมกินไปบ่หรอ
อืม
ห่วงเขาจะคลองเห็นไหม
เขาก็ให้ หัวเขา
เกี่ยวเต็กนี่
น้ำจะแซ่บว่ะ
น้ำเจียว
ว่าไง หาไปละ
มันอดอยากคนป่า
นั่งลงลูก
พี่โบพี่ได้วันเดียวพี่ตอนเข้าไปนั่นก่อนเลยนะแม่จะบอกว่าเรา
มึงวันอังคารเลยนะแล้วป่ะอาทิตย์หน้าแล้วอ่ะจอง
อืม
แต่แล้วเบิ่งไว้นะมันถือแล้วป่ะ
เออถ้ามันถึงเราก็มา ปกติเราก็มาหอดบายตลอดเนาะไปหาเราไปไหนเนาะหอดบายหอดแรง
อืม ก็ตามรอบนะครับ
ก็บอกถึงไงมันก็เมื่อยไทยลาวอะถ้าเราลงสุวรรณภูมิต้องมาดอนเมืองต้องมาสกลเนาะเมื่อย
อืม
บ่ทันดอก
ละ
โดดไปโดดมา
อืม เมื่อยลาว
อย่างมัน
บ้านเราถือมาลงใส่เลยเลย
สุวรรณภูมิลงสุวรรณภูมิก็ต่อมาอุดรเลย
เขาไม่ได้มาพึ่งกันใส่ให้มันมาไปได้วะ
ถ้าคนบ่เคยถ้าเคยถ้าเราเคยการใช้เดินทางนะเราก็สู้ได้แต่ว่าถ้าเราบ่เคยเดินทางบ่ได้
ถ้าบ่สำคัญอย่างแล้วก็อันถึงพระบ่ถามลูกอะให้ลูกซอยอย่างเฮ็ดเองเบิด
ถ้านางเขาเป็น เขามาเห็นเอง
เขาเป็นส่วนตัวของเขา
อืม หมานี่นะ
ถ้าเป็นพ่อแม่เฮาค่ะ
เนี่ย
พอแล้วแม่แล้วพอแล้วแม่แล้ว
เดี๋ยวไปกิน
เฮ้ย
เหงาแบบบางหลังมัน
อิ่มอยู่
กินไม่ได้มัน
มัน
ลูก
เผ็ด
กินหลายอย่าง
กันเบิ่งพี่น้องเอ้ยลูกบ่ปาก
เออนั่นล่ะ
ปะปะกล่องไม้กล่อง
ยายวันนี้นั่งกับคุณกินกับข้าวไหม
อืมแล้วมันลูกน้องเจ็บ
เขาเจ้าใส่
ก็
หอมแดง
ซื้ออยู่ร้านกระปุ่นมาละน้ำเปล่าวะ
หอมแดงบ่ค่อยนัวเลย
บอกไม่แซ่บเลย ซื้อซื้อกระปุ่นแล้วซื้อมา
กินไม่ได้
มันเผ็ดไปกินขนมตัวเองหนู
อืม
ข้าวก็เต็มนะอกไก่บ่กินได้แบบนี้
มันกินมันเห็นมันกินข้าวมันเราจะมากินน้ำเฮา
แต่เป็นน้ำปลาใส่แม่ก็ใส่น้ำปลาเยอะหนึ่งพอมีกลิ่นกระเทียมมันกลิ่นลายบ่กินเลยต้องเอาน้ำปลาใส่
ใส่แล้ว
เยอะหนึ่งนะน้อยๆมันไม่กิน
ต้องได้ห่างมันบังคับมัน
เขาเนี่ยน้ำปลาหมาขาย
มีไหมเหรอ
เป็นน้ำปลาแบบสด
มี
หมาสำหรับหมา
เออ บ่มี
มีอ่ะมีมั้ง
บอก
ไม่ดอก
เพิ่นเอาไปเสิร์ชดูอย่าง
มีสิสั่งให้มาดิ
โอ้ย
เอ้า คือบอกจัด
มีเนี่ยทำงัวเลย
มันเป็นกับเป็นตอนมันมาแต่ที่แรกๆเลยนะมันยาก
อะไรเลยตัว ท้ากับบนเลยทำงัว
เอาเลย
เอาลองกินเบิ่ง
อันตอนมันมาแรกๆมันเป็นแบบนี้ มันยาก
คือว่าแม่มันตามใจน้องค่ะ
อืม
ออกมาลูกออกมา
เอาเกลือมาเลยนะมัน
แม่ไม่ให้เป็น เขาเลยเราได้ประกาศคุณ
นั่งลง
ยามยังอยู่
อันนี้เดียว ตัวรักต้องเอาจุดกันนะ
เฮ้ยยาย
สวัสดีค่ะ
ไม่อยาก บักต้องเก็บหรอบัก
ไม่รู้มาก่อน
คือไปเก็บให้
บ่
มากินนะคุณสด
เมื่อ เมื่อวันอังคารที่เก็บมันเป็นทรงมันเป็น
โทรไปสวีทบ้าง
อืมเอามามันมามันมาสมมันมาตื่นอยู่หุ่นซ้ำมันลอยเลยเท่าเดี๋ยวหน่อย
มันบ่มีเนาะ
อืม ไม่เบิ่งหรอกมันบ่มันแม่
ถ้าจะอ่านคอมเมนต์คอมเมนต์เราก็ตรงนั้นมันสิอ่านเรื่องเรื่องอยู่ครับมาครับเรา
บางเทื่อฉันก็เป็นบางเทื่อเขาลืมมันจะขึ้น
เก็บละลายแล้วไปแบ่งพวกที่ทำงานเนาะ
ตอนฉันเฮ็ดเลี้ยวหาแล้วมันจะขึ้นไม่เทื่อ
พวกที่ทำงานกับเขาหากินอยู่
อืม
เขาจะไปหากิน
น้อยๆก็ลายไปเก็บเลยน้อยๆไอ้
ต้องการ
อืมไม่ลอง
อันมันมันยังเขียวอยู่นะแม่ว่าวันอังคารของคน
มันออกเหลืองๆจังไหม
อืม จังเอา
แล้วกินอะไร
มันน้ำตาลพอดีมันเป็นพอดีสม
เอาเสร็จแล้ว ไม่ต้องหาวแจ๊คลูก
มัน
พวกมัน
แจ๊ค
มันอยู่แล้วเทิงแล้วถึงมา
ก็แซ่บเป็นหมกพวกอื่น
อืม
หนาคนของเรา
มันแซ่บตัวนั้นก็ได้ มันเหลือมันลนเก็บไปดอก
จะปิดประตูไว้
ไอ้บด
หนาโซมา กลางคืนมาค่ะมันอยู่แต่มันไม่ถ่ายมาหามันหรอก
นั่งลงรอ
คือเทิงบอก
รอ รอ
เนี่ย
รอ
ลาบได้ถึงวันหรอก
คือแล้ว
เออรอ
มันเอาหน้าซองมาตรงล่าเลยบอก
แล้วนี่พอทาสอนให้มันรอให้มันรอแล้ว
ไม่พอมาตั้งเวลาเลยน่ะ
อ่ะพี่น้อง ล่ำล่าผ้าจากกินเข่าร่วมญาติกันปฏิบัติสาวจ้าหนึ่งสองสาม
รอแล้ว
สวัสด
สวัสีดีจ้า
จ้า